เอาทุกคนโปรดทราบตอนนี้พระอนุชาเทพมณฑลเสด็จแล้ว
เชิญเสด็จพุทธเจ้าข้าองค์ราชบุตร โอ้โห
โอ้ยังรอแล้ว
ผมก็เป็นน้องชาย
ขอบใจทุกคนที่ให้การต้อนรับข้าพเจ้า
เดี๋ยวอะไรพระเจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกข้าพเจ้าแค่สงสัยว่า ข้าพเจ้าเดินเหยียบขี้หมามาหรือเปล่า
ไม่มีฝ่าบาทเชิญด้านบนพะยะค่ะ
มา
ตัวหล่อมากเลย
เชิญประทับพระเจ้าค่ะ
หล่อมากเลยเพคะ แพรวฝากเนื้อฝากตัวพระองค์ท่านนะลูก
เชิญ เจ้าสาวขึ้นพิธีเถิด
ขอบคุณเพคะ
ขอบใจทุกคนมาก ที่มาเกตให้กับเราในวันนี้ รู้สึกว่างานนี้ ดู บรรยากาศคึกคืนซะเหลือเกิน
เจ้าค่ะ
คึกเวงคึกเวง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มพิธีได้เลยนะ
อะไร
ไอ้สัน
อะไรพี่
มึงเห็นไหม
เห็นอะไร ไหน เห็นดิ เห็น
ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
ไม่ได้ฝาดหรอกข้าเห็น
สองตาเลยนะ
เออ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยล่ะ
เออกูจะสบายใจ
แล้วแกหลอกแหลกมันเจอผีไง
ผีนี่สิ
อะไร เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาบอกแกน่ารัก ก็นั่นเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ
เสือ
อะไรพี่
มึงเห็นไหม เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ เห็นดิ
เห็นใช่ไหม
เห็น
โอ้โห
ก็เห็นแกเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเห็นแขกเรือมากันเพียบเลย แกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ
แค่นั้นจริงเหรอ
เออ
ไอ้หนู ความหวังสุดท้ายแล้วแสง
ว่าไงพี่
เห็นเหมือนกันใช่ไหมลูก มา ข้างๆพระองค์
ข้าก็ไม่เห็นมีใครแล้วเรามาที่นี่กันทำไมเนี่ย
ไม่เห็นใครเลย แสงเอ้ย ตีนบังตาแล้วนะลูก
ขยี้ตาหน่อยขยี้ตาหน่อย
ไม่เห็นอะไรเลย
ขยี้เอาตีนออกนิดนึง
ตีนตา
ไม่เห็นอะไรเลย
อะไรกันไปแล้วแกเนี่ย
กูว่างานนี้ต้องมีคนตาย
เฮ้ย
โอ้โหงานมงคล
พี่
พูดอะไรของแกวะ
เนี่ย
ต้องมีเจ้าบ่าวเป็นฝ่ายชาย
อ้าวพร้อมยัง
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
พร้อม
เชิญฝ่าพระบาทเป็นคนหลังสั่งคนแรกคุณเจ้าข้าเชิญเจ้าข้า
เลย
ยาว
เอ้ย
เฮ้ย
จะท่องคาถาอะไร
ปกตะกรุด
เอาล่ะพน้อง
พี่
พี่ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆแล้วก็ครองรักกันไปนานๆนะพี่ดีใจด้วย คนต่อไปนี่เลย
คุณพี่ คุณพี่ รดน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวสิคะ
ไป
จะเมยนั่นแหละเร็ว
ท่านตดหรือเปล่า
อุ้ย ฝ่าพระบาทก็บอกไม่เสียมารยาทแบบนั้น
ไม่มีใครทรงพระตดเพคะไม่มี
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้ คนจะเป็นเจ้าบ่าวแล้วเนี่ยฮะ
ความสุขมากๆนะพระราชบุตรสมหวังกับความรัก
ลูกเป็นไรหรือเปล่า
เอ๊ะ
อันนี้ คุณพี่ รำน้ำสังสักหน่อยค่ะเป็นมงคลให้กับเรา
ได้ขอบคุณ
เป็นขุนนางในวังนะคะ ค่ะคุณพี่
ขออนุญาตนะ
จะเธอถอยไปไหนเนี่ย
พระองค์ท่านเป็นคนดีนะพระเจ้าค่ะ
รู้ได้ยังไงเนี่ย
คนดีผีคุ้มพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
มันถึงลูกนะ
พี่ค่ะเอาไว้นะนี่
คุณหญิงขาห้องน้ำที่ไหนคะเนี่ย
ทำไมคะ
มันขี้จะแตกค่ะ
เฮ้ย มึงมีมารยาทอีกเนี่ย
จะเป็นแกเนี่ย
พระองค์ท่านหม่อมฉันฝากหลานสาวด้วยนะคะ แค่โชคดีนะคะลูกนะ
สมหวังแล้วกับความรัก
มากนะลูก
ขอให้มีความสุขมากๆพระเจ้าค่ะ
ใจนะ
พ่อไม่เหนื่อยยังไงนั่งก็ได้นะ
พี่ภูมิใจกับเจ้าจริงต่อไปนี้ก็ถือว่าพวกเราเป็นครอบครัว มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
สบายมีใครวะ
ทุกคนหมบทุกคนหมบอยู่ในความสงบทุกคนเป็นไรไหม
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
บาทแค่พัน
เทพทน เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เทพทน
ไอสัตว์แม่งซะด้วย
สร้างความตกใจกับทุกคนที่อยู่ในบริเวณงาน
กลับมาพี่ก่อน พี่ทน เกิดอะไรขึ้นวะ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ก่อนหน้านี้ พวกมึงก็บอกว่ามีคนตาย แต่ตอนนี้ คนที่ตายคือน้องของกู ขนาดเชื้อพระวงศ์ ยังเกิดเรื่องเช่นนี้ได้ แสดงว่าไอ้คนร้าย มันจะต้องอยู่ในบ้านหลังนี้
ไม่มีหรอกเพคะ
ไอ้พญาศรีไสนรงค์
เจ้าค่ะ
มึงเป็นข้าราชการรับใช้กูมานาน ย่อมรู้ ว่าจะต้องโทษสถานใด เพราะฉะนั้นมึง และคุณหญิงมะลิวัล
ไม่มีเพคะ
กูให้เวลามึง7 วันเท่านั้น ตามหาตัวไอ้ฆาตกรให้ได้ ถ้ามึงหาตัวไอ้ฆาตกรไม่ได้ ครอบครัวพวกมึง จะต้องรับผิดชอบ
เพคะ
เรื่องมันโทษ
พระองค์จะ
คุณทุน
ใครแต่งก็จบ